สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมมังงะ anime es นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ ส่วนเพจผู้แปลก็ฝากไปติดตามด้วยครับ เพจคนแปลเด็กน้อยอยากแปลมังงะ ก็ชื่อเรื่องผมยังไม่ได้คิดนะครับ ก็ คนที่เข้ามาดูก็ช่วยคิดชื่อเรื่องแล้วกันว่ามันควรเป็น ชื่อเรื่องว่าอะไรดีนะครับ ก็ไปเริ่มกันเลยตอนที่1เที่ยงคืนณหมู่บ้านตะวันตกเฉียงเหนือ ปีนี้หมู่บ้านตะวันตกเฉียงเหนือได้ลดการผลิตและวันที่ จ่ายภาษีให้กับเจ้าเมืองกำลังใกล้เข้ามาแล้วลู่กัง เจ้ายังคงดื้อรั้นมาที่นี่และไปขโมย การเก็บเกี่ยวอีกนะ ท่านหัวหน้า เจ้ารู้ราคาของราคาที่ไม่ได้จ่ายภาษีไหม เจ้าต้องการจะเป็นภัยอันตรายต่อ ชีวิตของทาสทั้งหมดของหมู่บ้านตะวันตกเฉียงเหนืองั้นเหรอ หัวหน้าหมู่บ้านได้โปรดปล่อยข้าไปเถอะ ปล่อยเจ้า การขโมยข้าวจากยุ่งชาง เป็นโทษประหารชีวิต มันเป็นกฎที่เจ้าเมืองได้กำหนดไว้ ใครก็ได้ มาลากเขาออกไป หัวหน้าหมู่บ้านในความคิดของข้า เป็นไปได้ไหมที่จะยกโทษให้เขา เจ้าหมายความว่ายังไง เจ้าต้องการจะให้ข้า ไม่ให้ข้าทำตามกฎงั้นเหรอ กฎก็ บอกว่าถ้าเป็นทาสที่มีส่วนสำคัญต่อหมู่บ้านเขาจะได้รับโทษที่เบากว่า ลูกกังภรรยาของเจ้า หลัวหวย ยังอยู่ในวัยที่จะคลอดเด็ก ตราบใดที่เจ้าบริจาคเธอให้กับหมู่บ้านในฐานะผู้หญิงที่ วัยอุ้มท้องสำหรับหมู่บ้านที่จะกำเนิดลูกหลานในอนาคตก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยิ่งใหญ่ ตราบใดที่ผู้หญิงอุ้มท้องยังคงมีชีวิตอยู่ให้กำเนิดผู้ชาย คนใดก็ได้จากเผ่าสามารถมีลูกกับเธอได้ อย่าพูดซะ ข้าไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ ข้าไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ ท่านอันสือ ถ้าเจ้าอยากฆ่าฉันนักละก็เจ้าก็ลงมือซะ ลากเขาออกมาและฆ่าเขาแล้ว เอาชิ้นส่วนในร่างกายของเขาไปเป็นเหยื่อล่อหมี ข้า หยุดนะ หัวหน้าหมู่บ้านปล่อยเขาไปเถอะ เจ้าเข้าหัวเจ้า และกลายเป็นบ้าเมื่อเจ้าเรียนรู้ที่จะปีนไปรอบๆเหมือนสัตว์ป่า ในภูเขา สั่งให้ข้าปล่อยเขา เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นหัวหน้าของที่นี่หรือยังไง ตั้งแต่นั้นมาข้าต้องการจะล้มเจ้าและเป็นหัวหน้าหมู่บ้านคนใหม่ ฮ่าฮ่าฮ่า เมื่อกี้เจ้าว่ายังไงนะ ฮ่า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  ต้องการล้มหัวหน้าอันสือและจะมาเป็นหัวหน้าหมู่บ้านคนใหม่เนี่ยนะ ไทเกอร์นี่เจ้าบ้าไปแล้วเหรอ ไปต่อกันตอนที่2เลยนะครับ ตอนที่2ก็ฝากไปกดติดตามเพจ แขนเดียวอยากแขนเดียวแปลไทยด้วยนะครับ ก่อน เราก็ไปรับชมกันเลยครับ ตอนที่2แกรู้ตัวไหมว่าแกกำลังทำอะไร ถอยออก มาเจ้าลูกเวรแกต้องกลับไปดูแลแม่ของแก เป็นอะไรของเจ้าท่านหัวหน้าหมู่บ้าน เจ้าไม่กล้ารับคำท้าของข้าเหรอ ไทเกอร์ วันนี้ข้าจะสั่งสอนคำว่าผิดหวังให้แกเอง โอ้ ยา อะไรอะเร็วมาก ใช้ได้นี่หนู เจ้าไทเกอร์มันหลบได้ ยา อะไรกัน ความเร็วระดับนี้ ท่านหัวหน้าหมู่บ้าน เกิดอะไรขึ้นกับแกล่ะ อันสือ ข้ายังไม่ได้เอาจริงเลย แต่แกพ่ายแพ้ไปแล้วอันสือ แกจะหยิบดาบสินะ ข้าจะฆ่าแก ไทเกอร์ ไทเกอร์ระวัง ต่อกันตอนที่3เลยนะครับ ก็ไปต่อกันเลย ชุบ แกคิดจะมาทำอะไรฉันได้ ไอตัวประกอบ แกมันก็แค่ตัวประกอบเว้ย ย่า ฮุบ อะไรกัน การโจมตีเมื่อกี้นี้แข็งแกร่งมาก ข้าควรทำยังไงดี ได้ละ เข้ามือพอดีเลย แกเจอแน่ ย่า ไทเกอร์ เจ้า เฉือน หลังจากหัวหน้าหมู่บ้านคนเก่าได้ตายลง ข้าก็ได้ขึ้นเป็นหัวหน้าหมู่บ้านคนใหม่ ทำไมหรอ ต้าเฟิง เจ้าต้องการจะเป็นหัวหน้าคนใหม่ หรอ ไม่ หัวหน้าหมู่บ้านไทเกอร์ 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 ไทเกอร์ชนะอันสือได้จริงๆ ใช่ไหม พ่อ มันจบแล้ว พวกเรากลับกันเถอะ ต่อกันตอนที่4เลยนะครับ นี่ไทเกอร์ อันสือ นั้นได้ฝึกฝนความแข็งแกร่งมาเป็นพิเศษจนสามารถทะลวงขั้นที่7แล้ว พ่อได้ยินมาว่าอีกว่าเขาสามารถแบกน้ำหนักได้หลายพันปอนด์และยังสู้กับ หมดำได้ด้วย เขาแข็งแกร่งขนาดนั้น ลูกสามารถฆ่าเขาได้ยังไง พวกเขานั้นเอาแต่พูดว่าข้านั้นทำตัวเหมือนกับสัตว์ แต่จริงๆข้านั้นต้องการเรียนรู้ว่าท่าทางของพวกสัตว์เหล่านั้นต่างหาก ข้านั้นเรียนรู้และคัดลอกท่าทางและวิธีการ ต่อสู้ของเสือ นกกระเรียง หมี ลิง และกวาง เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งและการตอบสนองของร่างกาย ในระหว่างการต่อสู้เขานั้นได้พึ่ง อาวุธมากเกินไป นั่นก็เพราะเขาประเมินความสามารถของข้านั้น ต่ำไปนั่นเอง ซึ่งนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ข้ามีโอกาสในการโจมตี ตีสวนกลับแน่นอน ถ้าพวกท่านเปรียบเทียบความแข็งแกร่งของพวกเราอย่างเดียวข้าก็คงไม่มีทางชนะเขา เจ้าทั้งสองคน คนหนึ่งหลบ หน้าข้าเพื่อต้องการไปขโมยเนื้อสัตว์ และอีกคนหนึ่งไปฝึกฝนศิลปะการต่อสู้โดยไม่บอก ข้าอีก ยังมีความลับอะไรที่ข้าไม่รู้อีกหรือเปล่า อะใช่ ตอนนี้ข้าเป็นหัวหน้า คนใหม่ของที่นี่แล้ว ดังนั้นพวกท่านทั้งสองไม่สามารถตบตีข้าได้แล้ว โอเค ข้ารู้แล้วท่านหัวหน้าหมู่บ้าน ตอนเช้า ข้ามีนามว่าลู่ฉี ข้าไม่ใช่คน ของโลกใบนี้ ในช่วงระหว่างภารกิจสุดท้ายของข้า หลังจากที่ได้สู้กับปรมาจารย์นินจาคนนั้น ข้าก็ได้รู้ตัวว่าข้ากลับชาติมาเกิดในโลกนี้ พอข้าได้เกิดมาเพื่อเป็นทาส ข้าจึงไม่มีแม้แต่ชื่อด้วยซ้ำ มีเพียงชื่อเล่นที่เรียกว่าไทเกอร์ ข้านั้นยังมีความทรงจำของชาติก่อนหลงเหลืออยู่ทักษะที่ข้าใช้เอาชีวิตรอดนั้นก็คือ หมัดห้าองค์ประกอบ หมัดห้าองค์ประกอบนั้นประกอบไปด้วยความแข็งแกร่งทั้งห้าขอบเขต ความเก่งพิสุทธิ์ ความเก่ง ทมิฬลบล้างความแข็งแกร่งและพลังสลายความแข็งแกร่งในตำนาน แค่มีแนวทางการฝึกฝนที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ในโลกนี้ความแข็งแกร่งทั้งหมดที่ข้าฝึกฝนเทียบเท่ากับระดับ7ของขั้นฉีเท่านั้น แต่ตอนนี้ข้าเป็นหัวหน้าหมู่บ้าน หัวหน้าหมู่บ้าน หัวหน้าเมืองคงจะหาคน มาสอนความแข็งแกร่งให้แก่ข้า เมื่อตอนนั้นข้าสามารถจะศึกษาระดับการฝึกฝนของโลกนี้ได้ ไทเกอร์หยุดฝึกแล้วมากินข้าว อาหารเช้าได้แล้ว ไทเกอร์ ตอนนี้เจ้าเป็นหัวหน้าหมู่บ้านแล้ว ดูเหมือนว่า ต่อไปครอบครัวของเราจะไม่ลำบากอีกต่อไปแล้ว แต่ ปีนี้หมู่บ้านทางตะวันตกเฉียงเหนือนั้น มีผลผลิต ที่ลดลงเป็นอย่างมาก ข้าได้ไปตรวจสอบสต็อกอาหารของพวกเราเมื่อคืนนี้แล้ว มันเหลือน้อยลงทุกทีทุกทีเหมือนกัน แถมพ่อบ้านของหัวหน้าเมืองจะเก็บภาษีในเดือนหน้าอีก ดังนั้นมันจึงเป็นงานยากสำหรับเจ้าในฐานะหมู่บ้านคนใหม่ ไม่ต้องกังวลหรอกท่านพ่อ ข้าได้คิดวิธีเตรียมรับมือไว้แล้ว ข้าวางแผนที่จะให้ท่านทุกคนไปล่าสัตว์ในฤดูใบไม้ร่วงนะ มันจะต้องเป็นการเก็บเกี่ยวครั้งใหญ่แน่นอน ต่อกันตอนที่5เลยนะครับ หัวหน้า นี่คือ เอ๊ะ เจ้าเองงั้นเหรอ ดำเฟิง นี่คือ หนามไม้ที่ทำด้วยไม้แข็ง เนื่องจากมีอาวุธไม่มากนักที่ทาสอย่างเราสามารถใช้ได้ ถึงไม้แข็งจะไม่มีประสิทธิภาพเหมือนกัน แต่มันก็สามารถนำมาทดแทนกันได้ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ข้าได้เตรียมไม้พวกนี้มา ใช่ เจ้าพูดถูก ข้าได้ยินมาก่อนหน้านี้ว่ามีหมีดำอยู่บนเขาและเราคงไม่สามารถจัดการมันได้ด้วยอาวุธก่อนหน้านี้แน่ๆ ท่านหัวหน้าถึงเวลาออกเดินทางแล้วครับ ไปกันเถอะ ดับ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  ถึงแม้ว่าข้าจะเป็นหัวหน้าหมู่บ้าน แต่สถานการณ์ของข้าในตอนนี้ก็ยังเป็นทาสอยู่ดี และหมู่บ้านทางตะวันออกเฉียงเหนือที่ข้าอยู่ก็เป็นเพียงชนเผ่าเล็กๆที่เมืองเจ้อรังแกในอาณาจักรหยุนฉี อยู่ในสังคมตามลำดับชั้นทาสจะต้องกินอาหารให้น้อยที่สุดและทำให้สิ่งที่ยากที่สุด งานที่เหนื่อยที่สุดและอันตรายที่สุด หมู่บ้านตะวันออกเฉียงเหนือ อาณาจักรหยางเจ้อ เราต้องจ่ายภาษีให้ท่านเจ้าเมืองตามเวลาที่กำหนด หากเราไม่จ่ายหรือจ่ายไม่ตรงเวลาเราจะถูกลงโทษตามคำสั่งของเจ้าเมือง หืม อะไรนะ หยุดก่อน แคกแวะกิ่งไม้ อะไรอะ เป็นกวางเองงั้นเหรอ เร็วมาก หืม เกิดอะไรขึ้น นี่มันรอยเท้าตัวอะไรกัน ใหญ่มาก รอยเท้าใหญ่ขนาดนี้คงไม่ได้มาจากหมีธรรมดาเป็นแน่ มันอาจจะเป็นหมีที่ดุร้าย แต่รอยเท้ายังสามารถมองเห็นได้ชัดขนาดนี้ แสดงว่าหมียังไปไหนได้ไม่ไกล ด้าเฟิง ด้าชวน ขึ้นไปติดกับดักระหว่างต้นไม้ทั้งสองต้นนั้น ครับ ข้าลองใช้หอกไม้มาก่อน ตอนนี้ข้ากวาง มันช่างมีประโยชน์ซะจริงๆ หากท่านหัวหน้าไม่ได้อัปเกรดอาวุธหลักก็บางทีพวกเราอาจไม่สามารถจัดการหมีได้ดุร้ายได้ นี่คือเหยื่องั้นเหรอ มันไม่เน่าไปหน่อยเหรอ เออ มันมาแล้ว บุ่ม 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 หอมจริงๆ ต่อกันตอนที่6แล้วนะครับ ว้าเป็นปีศาจ ดาเฟิง ดึงตาข่ายเร็วเข้า อะไรนะ ว้า มันแข็งแกร่งเกินไปแล้วหนีเร็วปีศาจ อ้าว หืม ดาวเฟิง รีบไปเร็วเข้า หืม หัวหน้าระวังด้านหลัง หืม ย่าบุม ถ้าช้ากว่านี้เราได้ตายไปแล้วแน่ๆ ข้าไม่ควรเล็งไปที่ตาของมันจริงๆเพราะมันจะทำให้มันรู้สึกโกรธ บุม ย่าทำไมถึง ได้มีพื้นที่ ว่างเปล่าพื้นใหญ่ในป่าแบบนี้ หืม พื้นยุบ เกิดอะไรขึ้น ย่า อะไรกันเฮ้ย ดินมัน กรอง อะไรเนี่ย ฟูเกือบไป หืม หมีปีศาจ ถูกแทงตาย ต่อกันตอนที่7เลยนะครับ นั่นใครนะ หืม ทำไมถึงมีคนมาตายในที่แบบนี้ นั่นแล้วนั่นมันอะไร หืม เป็นกิจที่ดูแหลมคมจริงๆหัวหน้าเจ้าเป็นอะไรไหม ข้าสบายดีเราจะดึงเจ้าขึ้นมาเดี๋ยวนี้แหละ ไม่ต้องห่วงข้าสามารถขึ้นไปด้วยตัวเองได้แต่หมีตัวนี้มันใหญ่เกินไปเราจะทำยังไงกันดี หากเราไม่สามารถนำร่างของ มันขึ้นมาได้งั้นเราก็แค่เอาแกนกลางของมันขึ้นมา พอเพราะมันมีค่า พอแกนกลางของมันนั้นเปรียบได้กับการเก็บเกี่ยว ปีของเรา ว้าว ไทเกอร์เร็วเข้าเจ้าจะ สายในวันสำคัญแบบนี้ไม่ได้นะ หัวหน้า พ่อบ้านกำลังจะมาถึงแล้วไม่ใช่หรือ รู้แล้วข้าจะไปเดี๋ยวนี้แหละ หัวหน้าพ่อบ้านนี่คือการเก็บเกี่ยวของหมู่บ้านทางตะวันออกเฉียงเหนือ สำหรับปีนี้ว้าวช่างเป็นแกนกลางที่ใหญ่อะไรเช่นนี้ น่าประทับใจจริงๆเจ้าทำงานได้ยอดเยี่ยมเกินอายุของเจ้ามาก มันคงไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเจ้าแน่ๆ ตามกฎเนื่องจากเจ้าได้ เป็นหัวหน้าหมู่บ้านคนใหม่เจ้าเมืองจะแต่งตั้งผู้เชี่ยวชาญศิลปะการ ต่อสู้เพื่อมาสอนทักษะความแข็งแกร่งให้กับเจ้าและใน อนาคตเจ้าจะต้องทำงานหนักให้เขา ก่อนหน้านั้นลูกชาย คนที่สองของเจ้าเมืองจะมอบชื่อให้แก่เจ้า ทายาทลำดับที่สองแห่งอาณาจักรหยางเจ้อ หวางโบ้ นายน้อยข้ามีคำขอ โห ข้าอยากจะตั้งชื่อด้วยตัวเอง แกคิดว่าตัวเองเป็นใครกัน เจ้ารู้หรือเปล่าว่า ไม่มีทาสคนไหนตั้งชื่อตัวเองได้ในโลกแห่งนี้ พี่ชายท่านจะพูดแบบนั้นไม่ได้นะ ทำไมไม่รวมชิงเฉาที่เกิดมาพร้อมทาสด้วยล่ะ สถานะของเขาไม่ได้ต่ำต้อยไปกว่าเจ้าเมืองของเราหรอก ของเราเลย เขาแค่อยากตั้งชื่อของเขาด้วยตัวเอง หรือว่าท่านเป็นคนที่ไม่มีเมตตา ไร้สาระ ลุงฉิงเฉา นั่นเป็นคนพรสวรรค์หายากในหลายร้อยล้านคน เจ้ากล้าเอาทาสขยะแบบนี้ไปเทียบกับเขาได้อย่างไร เขาแค่ต้องการเพียงชื่อเท่านั้น ดังนั้นข้าจะเป็นคนอนุมัติให้เอง ในเมื่อแม่นางฉู เดยได้ อนุมัติ แล้ว เจ้าต้องการ ชื่อว่าอะไร ขอบคุณแม่นางและท่านหัวหน้าพ่อบ้านมาก ขอรับ ข้าต้องการ ตั้งชื่อของตัวเองว่า ปู่ฉีไม่ยอมแพ้ ปู่ฉีแปลว่าไม่เคยยอม แพ้เป็นชื่อที่ดี ต่อกันตอนที่8เลยนะครับ โอเค งั้นกลับไปที่ หัวข้อก่อนหน้านี้ ใครต้องการที่จะอยู่สอนทักษะ ศิลปะการต่อสู้ให้กับปู้ฉี ปล่อยเขาให้กับข้าเถอะ ข้าจะสอนทักษะต่อสู้ให้กับเขาเอง หรือมันไปซะอันสือ แกก็เป็นคน สอน ดังนั้นข้าจะเป็นคนสอนปูฉีเอง แกคิดว่าแกเก่งกว่าข้างั้นหรอ หมายความว่ายังไง แกต้องการจะแย่งลูกศิษย์ของข้า ความแข็งแกร่งในทักษะหมาป่าของแกนั้นไม่เพียงพอ ดังนั้นให้เขาฝึกทักษะราชาหมีดีกว่า ปูฉี อย่าไปฟังพวกเขาแล้วมาเป็นลูกศิษย์ ข้าดีกว่า ข้าจะทำให้เจ้าแข็งแกร่งเอง พอได้แล้ว พวกแกเป็นผู้เชี่ยวชาญ 4อันดับแรกของเมืองหยางเจ้อ พวก แกไปทำตัวแบบนี้กับทาสได้ยังไง ไม่มีผู้เชี่ยวชาญที่ไร้อันดับ ในเมืองของเราแล้วงั้นหรอ ท่านผู้อาวุโสโปรดอย่าทะเลาะกันเพราะ ข้าปรารถนาที่จะพัฒนาความแข็งแกร่งโดยมาตลอด ดังนั้นข้าต้องการเรียนรู้ทักษะความแข็งแกร่งของราชาหมีจากผู้อาวุโสคนนี้ ดีพ่อบ้าน รออะไรอยู่ล่ะ ปูฉี เป็นครั้งแรกที่ข้ามาที่นี่และที่นี่ก็แตกต่างจากในเมืองโดยสิ้นเชิง ดังนั้นเจ้าช่วยดูแลข้าหน่อยได้ไหม หยุด เจ้ายังไม่ได้รับอนุมัติให้ไปที่ไหนไหนทางนั้น เจ้า ต้องมาสู้กับข้า ข้าจะไม่ขออะไรมาก หากเจ้าสามารถรับการโจมตี10ครั้งจากข้าได้ ข้าจะปล่อยเจ้าไป พี่สอง ท่านต้องการทำอะไรกันแน่ ปูฉีนั้นไม่เคยเรียนรู้ศิลปะการต่อสู้มาก่อน เจ้าต้องการกลั่นแกล้งเขางั้นเหรอ ออกห่างจากเจ้าทาสนั้นซะ ความแข็งแกร่งของนายน้อยนั้น ถึงระดับ9แล้ว ใช่แล้วล่ะ ไม่ใช่ว่าปูฉีนั้นมีความสามารถ แค่ไหน หลังจากการต่อสู้นี้เขาจะต้องพิการหรือตายแน่ นายน้อยท่านไม่เห็นต้องรังแกทาสคนนี้เลยนี่ พวกเจ้าพูดอะไรกัน พวกเราก็แค่เพียงเรียนรู้กันเท่านั้น ทำไมพวกเจ้าถึงคิดว่าข้าจะฆ่าเขา ถ้าเขาชนะข้า ข้าจะให้รางวัลแก่เขา100ทอง ข้ายอมรับครับ อย่างไรก็ตามนายน้อยเงินนั้นไม่มีประโยชน์สำหรับข้า ข้าขอสิ่งตอบแทนอื่นๆได้หรือเปล่า พูดมา ถ้าข้าได้รับ โชคที่ได้รับความเสียหายจากท่าน ข้าหวังว่านายน้อยจะอนุมัติให้ข้าออกจากหมู่บ้านตะวันออกเฉียงเหนือ ข้าต้องการออกไปในโลกภายนอก โอเค ข้าสัญญา เตรียมตัวให้ดี ยา ชุบช้าไป ตาย เกือบไป ไอ้ทาสคนนี้มันใช้ทักษะอะไรกัน ข้าโจมตีมันไม่โดนเลย เจ้าน่ารังเกียจ ใครบอกให้เจ้าหลบการโจมตีของข้ากัน ทำไมเจ้าถึงได้แต่กระโดดไปรอบๆเหมือนลิงแบบนี้ แบบนั้น ข้าอยากให้เจ้านั้นสู้ข้ากลับบ้าง หรือเจ้าหนีเป็นอย่างเดียว นี่มันกฎแบบไหนกัน หวังโบ้ เจ้าไม่ละอายใจบ้างหรือเปล่า ที่นี่แหละ ที่นี้แหละ ไปตายซะ ต่อกันตอนที่9เลยนะครับ เจ้า หัก รับไปซะ ไทเกอร์ ปูชี ปูชี จะเป็นอะไรไหม ขอบคุณมาก ข้าไม่เป็นไร อย่างน้อยข้าได้รับการโจมตีครบ10แล้ว ดังนั้นรางวัลสำ ที่สัญญากันไว้ หวังว่าท่านจะไม่ลืม ข้าเป็นคนพูดดังนั้นเจ้าได้รับให้ออกจากหมู่บ้านตะวันออกเฉียงเหนือ ไอ้ทาสขยะนี่กล้ามาทำความอับอายในที่สาธารณะแบบนี้ อย่าแม้แต่จะคิดว่าจะมีชีวิตรอดในเมืองหยางเจ้อ ดีจริงๆ ไทเกอร์ เจ้าเป็นอะไรไหม ปูชี ท่านแม่ ในที่สุดเจ้าก็ตื่น พ่อ ปรมาจารย์หวังไทเกอร์ตื่นแล้ว แม่เกิดอะไรขึ้นกับข้า ฮ่าฮ่าฮ่า เพราะเจ้าได้รับการโจมตีจากนายน้อย ซึ่งมันเป็นภาระที่ร่างกายของเจ้า จะได้รับเกินไป ดังนั้นเจ้าจึงอยู่ในอาการโคม่าเป็นเวลา2วัน2คืน ต้องขอบคุณปรมาจารย์หวังที่ช่วยจัดการ กับอาการบาดเจ็บของเจ้า ไม่งั้นเจ้าจะไม่รู้เลยต้องใช้เวลาอีกกี่วันกว่าเจ้าจะตื่น ขอบคุณท่านปรมาจารย์มากครับ เจ้าสุภาพมากเกินไปแล้ว ข้าอยู่ที่นี่ก็เพื่อช่วยให้เจ้าเรียนรู้ทักษะความแข็งแกร่ง ดังนั้นเรามาเริ่ม กล่าวถึงกันในฐานะศิษย์ครูอาจารย์ ท่านอาจารย์ได้โปรดรับ การคารวะจากศิษย์ เจ้าจะทำตัวเป็นทางการเกินไปแล้ว ลุกขึ้นไม่จำเป็นต้องคารวะ นี่อาจารย์ ปล่อยข้าลงก่อน ต่อกันตอนที่10เลยนะครับ ทักษะความแข็งแกร่งนั้นคือการกระตุ้นพลังของร่างกายโดยการบ่มเพาะเส้นเลือด หลังจากการเรียนรู้ทักษะความแข็งแกร่งเจ้าก็ถือว่าเป็นนักรบ ที่ แท้จริง การบ่มเพาะของนักรบ นั้นแบ่งออกเป็น3อาณาจักรได้แก่ ความแข็งแกร่ง กระดูกและเส้นเลือด หลังจากการต่อสู้ อันหนึ่งกลายเป็นผู้ซ่อมแซมจิตวิญญาณ และผู้ซ่อมแซมจิตวิญญาณ ควรผ่าน3อาณาจักรได้แก่ฉีหยินฉีตู่และฝูเชิง แต่ละอาณาจักรสามารถแบ่งออกเป็น9ระดับ เจ้าค่อยๆโฟกัสเส้นเลือดทั้ง4ที่แขนของเจ้า หากเจ้าสามารถเปิดใช้งานพวกมันได้ทั้งหมด4เส้นในขณะเดียวกัน เจ้าจะสามารถทะลวงความแข็งแกร่ง ระดับ4ปูฉีมานี่ลองทดสอบความแข็งแกร่งของเจ้า บนตอไม้นี่ดูสิ จะได้จริงๆหรอย่า ปูฉีเป็นไปได้ไหมว่าเจ้าสามารถกระตุ้นเส้นเลือดทั้ง4ได้ ในเวลาเดียวกัน ไม่ 9ต่างหาก อะไรนะ จะทะลวงความแข็งแกร่งถึงระดับ9แล้ว มันเป็นไปได้ยังไง อาจจะเป็นเพราะข้าฝึกชกมาตั้งแต่เด็กๆจึงทำให้ข้ามีความ เข้าใจเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเส้นเลือดดังนั้นข้าจึงสามารถกระตุ้น พลังและเส้นเลือดได้อย่างรวดเร็ว จริงๆแล้วมันเป็นเพราะความรู้จากชาติ ตั้งแต่หวังว่าเขาจะเชื่อนะ ฝึกชกมวยช่วยได้ขนาดนี้เลย เหลือเชื่อ งั้นปูฉีเจ้าลองใช้ทักษะชกมวยมาสู้กับข้าหน่อยสิ รับไปซะ ชุบ ทำไมการเคลื่อนไหวของเจ้าถึงแปลกเช่นนี้ อ๋อ นี่เป็นท่าที่ข้านึกถึงตอนกะเหรี่ยง ดำจับปลาน่ะ โอ้ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ทรงพลังอะไรมาก แต่มันก็ถือว่าไม่เลวเหมือนกัน ช้าเลย อาจารย์ ข้าปลื้มจริงๆ เพราะนี่เป็นทักษะเล็กๆน้อยๆที่ข้าค้นพบตอนฝึกทักษะชกมวย แต่มันไม่มีอะไรเทียบได้กับแก่นแท้ของความแข็งแกร่ง หากท่านสนใจข้าสามารถบอกท่านได้ ฮ่าฮ่าฮ่า ปูฉี ถ้าอย่างนั้นข้าต้องขอบคุณเจ้าแล้วล่ะ มาสู้กันต่อเถอะ ย่า อะไรกัน เร็วมาก ท่านอาจารย์ การเคลื่อนไหวที่เรียกว่าลิงหยอกหมี ฮ่าฮ่าฮ่า ตอนนี้ข้าเข้าใจละ ทำไมเจ้าถึงสามารถหลบการโจมตีของนายน้อยได้ คังชื่อพ่อ พาเอง ทำไมไม่ปล่อยให้ไทเกอร์ ไปที่เมือง HS เพื่อ หาคนมาช่วยพวกเราออกไปล่ะ ไม่ได้ ถ้าเกิดมีคนรู้ ว่า ของเป็นลูกของข้าล่ะก็จบกับตอนที่10ไปแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ก็ต้องขออภัยที่หายไปหลายสัปดาห์เลยนะครับ ตอนนี้ก็จะมาลงคลิปให้แล้วนะครับ ถ้าว่างๆผมก็จะลงให้นะครับ ช่วงนี้ติดธุระงาน เยอะด้วยนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ ถ้าใคร ช่วยคิดชื่อเรื่องหน่อยนะครับ พอดีชื่อเรื่องผมก็ยังไม่ได้คิดเนาะ ว่าถ้าใครรู้ก็สามารถช่วยตั้งชื่อเรื่องได้นะครับ พอดีว่าแนวนี้น่าจะเป็นพระเอกกลับชาติมาเกิดนะครับ ชาติที่แล้วพระเอกน่าจะเป็นนักสู้ แล้วก็สู้กับตาแก่นั่นจนตายนะครับ ก็ฝากกดไลค์เหมือนเดิมนะ แล้วก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ